สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาที่หัวใจคุณจะอ่อนแอ แต่ไม่ใช่เพราะอกหัก แต่เพราะโดนซีรีส์ทำร้ายแทน ทุกวันนี้นะ ซีรีส์จีนไม่ได้มีแค่เทพเซียนข้ามภพหรือพระเอกฆ่าล้างตระกูล มันมีอีกโลกหนึ่งครับ โลกของคนธรรมดาที่รักกันแบบโคตรดี โลกที่ไม่มีตัวร้ายวางยานางเอก ไม่มีแม่พระเอกเอาเงินฟาดหน้า ไม่มีนางร้ายเอาไวสามีแค่คนสองคนที่ค่อยๆ ชอบกันแล้วคนดูอย่างเรา ค่อยๆ ยิ้มตาม วันนี้ผมคัดมาให้แล้ว 10 เรื่อง ดูสบายอบอุ่น ฟินแบบไม่ต้องพักสมอง เรียกง่ายๆ ซีรีส์ที่เหมาะเปิดดูตอนชีวิตเหนื่อยจากโลกจริง เรื่องที่ 1 ทางรักคู่ขนาน Speed and Love เรื่องนี้เปิดมานะ เหมือนจะเป็นดราม่า แต่จริง ๆ คือเรื่องของคนที่โตแล้ว นางเอกตามหาพี่ชายที่หายไปตั้งแต่เด็ก แล้วดันมาเจออีกที กลายเป็นคนละคน ความเก่งของเรื่องนี้คือมันไม่ได้ขายความรักอย่างเดียว มันขายคำถามว่าคนเราจะรักกันได้ไหม ถ้าโตมาในโลกคนละแบบ มันอบอุ่นแบบไม่พยายาม ไม่ต้องมีฉากจูบทุกตอน แต่ทุกตอนรู้สึกนี่แหละความผู้ใหญ่ เรื่องที่ 2 วันนี้วันไหนยังไงก็เธอ The First Frost สูตรคลาสสิกที่สุดในโลก รักแรกบวกกลับมาเจอกัน บวกดันอยู่บ้านเดียวกัน แต่เสน่ห์มันอยู่ตรงนี้ครับ พระเอกไม่ได้เท่ตั้งแต่ต้น นางเอกไม่ได้มั่นตั้งแต่แรก มันคือคนสองคนที่เคยพลาดกันแล้ว โชคชะตาบังคับให้แก้ข้อสอบใหม่ ความฟินของเรื่องนี้ไม่ใช่คำหวาน แต่คือความเกรงใจ ยิ่งดูยิ่งเข้าใจว่าคนที่เคยรักเราจะรู้วิธีดูแลเราที่สุด เรื่องที่ 3 รักเธอที่สุดเลย The Best Things นี่คือซีรีส์ที่ควรแจกแทนวิตามิน นางเอกนอนไม่หลับ พระเอกเป็นหมอ ฟังดูธรรมดาใช่ไหม แต่เรื่องนี้มันช้าแบบตั้งใจ ช้าแบบคนสองคนเรียนรู้จังหวะชีวิตกัน ไม่มีฉากเวอร์ ไม่มีบทพูดเวอร์ มีแต่สายตาที่บอกว่าวันนี้เธอเหนื่อยใช่ไหมโคตรอันตรายครับ เพราะดูแล้วจะอยากมีแฟนทันที เรื่องที่4แอบรักให้เธอรู้ Hidden Love เรื่องนี้คือคำจำกัดความของคำว่าเขินจนปวดท้องแอบรักพี่เพื่อนตั้งแต่เด็กโตมาเจอกันอีกที ความพีคคือมันไม่ใช่รักเด็กๆ แต่มันคือคนที่ชอบกันมานาน จนกลายเป็นคนที่เข้าใจกันที่สุด นี่ไม่ใช่ซีรีส์ขายความหวาน นี่คือซีรีส์ขายความรู้สึกปลอดภัย ดูจบแล้วจะรู้ว่าบางทีคนที่ดีที่สุดคือคนที่อยู่มานานที่สุด เรื่องที่ 5 ทะยานสกีสู่รัก Ski Into Love เรื่องนี้บรรยากาศชนะทุกอย่าง หิมะภูเขาความฝัน นางเอกหนีชีวิตมาเริ่มใหม่ พระเอกหนีอดีตมาเหมือนกัน สองคนที่กำลังล้มเหลว ดันช่วยกันลุก มันไม่ใช่แค่รักกัน มันคือกล้ากลับไปใช้ชีวิตอีกครั้ง ดูและอยากแพ็คกระเป๋าไปเริ่มต้นใหม่ที่ไหนสักที่เลย เรื่องที่ 6 ห้วงรักของฉันและเธอ Be Passionately in Love กลิ่นอายมหาลัยฤดูร้อนและความสัมพันธ์ที่ค่อยๆ เปลี่ยน นี่คือเรื่องที่สมจริงที่สุดในลิสต์ไม่ได้รักกันเพราะโชคชะตา แต่รักกันเพราะใช้เวลาร่วมกัน มันทำให้คิดถึงช่วงชีวิตที่การเดินกลับหอด้วยกันคือเดทที่ดีที่สุดแล้ว อบอุ่นแบบไม่ต้องพยายามโรแมนติก เรื่องที่ 7 ดังตะวันฉายฉาน Shine On Me นี่คือเวอร์ชั่นคนทำงาน ไม่มีผีเสื้อในท้อง มีแต่ภาระในชีวิตสองคนที่ผ่านความผิดหวังมาแล้ว เลยรู้ว่าความรักไม่ใช่ความตื่นเต้น มันคือความสบายใจ ดูแล้วจะเข้าใจเลยว่ารักจริงตอนโต เงียบกว่าที่คิดแต่มั่นคงกว่าเยอะ เรื่องที่ 8 เกมรักในเงาลวง Love's Ambition เรื่องนี้ลึกขึ้นมาหน่อย แต่งงานเพราะเหมาะสมไม่ใช่เพราะรัก แล้วค่อยๆเรียนรู้ว่าความสัมพันธ์ไม่ใช่ธุรกิจ ความดีของเรื่องนี้คือมันไม่ตัดสินตัวละคร มันแค่ให้เราดูว่าคนเราพลาดได้ แต่ก็รักใหม่ได้ ผู้ใหญ่ดูแล้วอินหนัก เรื่องที่ 9 ดุจดวงดาวเกียรติยศ You Are My Glory ระดับตำนานของแนวฟีลกู๊ดดาราสาว วิศวกรอวกาศกลับมาเจอกันผ่านเกม มันฟังเหมือนแฟนตาซี แต่จริงมาก เพราะมันพูดถึงความฝัน กับคนที่เราอยากให้เห็นตอนเราสำเร็จ นี่คือซีรีส์ที่ดูแล้วอยากพัฒนาตัวเอง พร้อมอยากมีแฟน หายากมาก เรื่องที่ 10 ผสานใจเพื่อรัก Sniper Butterfly รักที่เริ่มจากครอบครัวแล้วกลายเป็นความรู้สึก เวลาผ่าน ต่างคนต่างโต แล้วกลับมาเจอกันอีกครั้ง มันไม่ใช่รักแรก แต่มันคือรักที่ผ่านเวลา อารมณ์เหมือนเปิดกล่องความทรงจำแล้วเจอคนเดิมอยู่ข้างใน ละมุนมาก ถ้าถามว่า 10 เรื่องนี้เหมือนกันตรงไหน ไม่ใช่พล็อต ไม่ใช่อาชีพตัวละคร ไม่ใช่ location แต่เหมือนกันตรงดูแล้วใจสงบ มันคือซีรีส์ที่ไม่ต้องลุ้นว่าใครตาย ไม่ต้องกลัวตอนจบพัง ไม่ต้องเตรียมทิชชู่เป็นแพ็คแค่เปิด แล้วพัก เพราะบางวันเราไม่ได้อยากตื่นเต้น เราแค่อยากรู้ว่าโลกยังมีความสัมพันธ์ดีๆอยู่ แล้วเจอกันตอนหน้า ผมจะคัด list ที่อันตรายกว่านี้ list ที่ดูแล้วอาจอยากมีแฟนจริง ๆ สวัสดีครับ